สวัสดีครับพบกับศูนย์ข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่สื่อญี่ปุ่นตีข่าวใหญ่นะครับว่าคอนซะปล่อยแข้งท็อปเพื่อเปิดทางสุภโชคไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่นะครับแต่ว่าเป็นสื่อของทางญี่ปุ่นนะครับโดยสื่อญี่ปุ่นรายงานมาว่าสโมสรฮอกไกโดคอนโซเลซัปโปโรทีมชั้นนำแห่งศึกเจลีกของญี่ปุ่นเตรียมปล่อยตัวกาบี้ชาเวียกองกลางตัวรุกชาวบราซิลออกจากทีมซึ่งนั่นมีความหมายเป็นไปได้ว่าสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยอาจจะถูกดันขึ้นให้เป็นตัวหลักของทีมในอนาคตโดยสำหรับซาเวียเล่นให้กับนาโกย่าแกมปัสเอมาห้าฤดูกาลนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โดยเขาหมดสัญญากับนาโกย่าในช่วงเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาและเข้าร่วมกับฮอกไกโดคอนโซเลซัปโปโรซึ่งซัปโปโรหวังนำเอาซาเวียนะครับมาทำหน้าที่แทนชนาธิปสงกระสินที่ย้ายออกไปจากทีมสู่ทีมคาวาซากิฟอนตาเร่แต่ผลงานของซาเวียนะครับกลับไม่สามารถเข้ามาทำหน้าที่แทนชนาธิปได้ดังที่หวังเอาไว้ได้โดยเขาลงสนามไป สิบหก แมตช์ไม่สามารถทำประตูได้เลยและไม่สามารถทำแอสซิสต์ให้กับทีมได้อีกด้วยและตัวเลือกหลังจากที่เขาย้ายออกจากทีมซัปโปโรนั่นก็คือทีมในลีกบราซิลหลังจากนี้ตัวแทนของชนาธิปสงกระสินจะไม่ใช่ซาเวียอีกต่อไปแล้วแต่อาจจะเป็นสุภโชคสารชาติคือตัวแทนชนาธิปคนต่อไป ผัง สิบเอ็ด ตัวจริงการท่าเรือ เอฟ ซี ล่านแชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบสอง จะแกร่งแค่ไหนไปชมหลังจากที่มาดามแป้งนวลพันธ์ล้ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยเซอร์ไพรส์เปิดตัวเบนจามินเจมส์เดวิสแนวรุกทักษะเชิงสูงจากออกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดทีมชั้นนำในลีกวันของอังกฤษมาร่วมทัพการท่าเรือ เอฟ ซี อย่างเป็นทางการแล้วผัง สิบเอ็ด ตัวจริงการท่าเรือ เอฟ ซี ล่านแชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบสอง จะแกร่งแค่ไหนเราไปชมกันโดยการท่าเรือนะครับจะมาภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นวรวุฒิศรีสุภากองหลังสี่คนฟิลิปโลเลอร์หรือสุพนัทบุรีรัตน์ดาบิดโรเชลล่าเอเลียสดอลเลาะเควินดีรัมรมกองกลางตัวรับวิลเลียมไวเดอร์เชลธนบุญเกษรัตน์กองกลางตัวรุกเบนจามินเจมส์เดวิสเซอร์คิโอซัวเรสบดินพลาและกองหน้าแฮมิลตันซัวเรส กุนซือออกฟอร์ดหนุนเบนเดวิสไปเล่นในไทยลีกดีกว่า คาโรโรบินสันนะครับกุนซือทีมออกฟอร์ดยูไนเต็ดอวยพรให้เบนจามินเจมส์เดวิสโชคดีกับการย้ายไปเล่นในศึกไทยลีกบอกอยู่ไทยมีโอกาสแจ้งเกิดง่ายกว่าที่อังกฤษนะครับ หลังจากที่การท่าเรือ เอฟ ซี สร้างความฮือฮาโดยการคว้าตัวเบนจามินเจมส์เดวิสกองกลางทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมาจากออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมในศึกลีกวันของประเทศอังกฤษด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล โดยทางด้านคาร์ลโรบินสันกุนซือทีมออกฟอร์ดยูไนเต็ดได้กล่าวอวยพรให้กองกลางดีกรีทีมชาติไทยรายนี้ประสบความสำเร็จกับต้นสังกัดใหม่พร้อมเชื่อว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ เบนมีความสามารถมากและมีพรสวรรค์ทางด้านเทคนิคแต่เขาต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อโอกาสในการติดทีมชาติชุดใหญ่และนี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเขามีความทะเยอทะยานในระดับทีมชาติและหวังว่าการย้ายทีมครั้งนี้จะช่วยให้เขาบรรลุเป้าหมายกุนซือทีมออกฟอร์ดกล่าวปิดท้ายสำหรับเบนจามินเจมส์เดวิดย้ายจากฟูลแลมมาอยู่กับออกฟอร์ดยูไนเต็ดเมื่อกันที่ผ่านมาแต่เขาไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับทีมได้ก่อนตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมการท่าเรือ เอฟ ซี ในที่สุดในศึกไทยลีกนะครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนและเวียดนามหลังเห็นเบนจามินเจมส์เดวิสย้ายสู่ไทยลีกครั้งแรก คอมเมนต์ที่หนึ่งเขามีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมการท่าเรือมีเกมรุกที่น่ากลัวมากยิ่งขึ้น คอมเมนต์ต่อไปเบนเดวิสคือนักเตะที่มีทักษะที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาการย้ายทีมของเบนเดวิสเป็นเพียงแค่การยืมตัวเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปเบนเดวิสเล่นฟุตบอลได้ดีมากนะ คอมเมนต์ต่อมาโปรดแน่ใจว่าเขาจะได้รับนาทีที่เพียงพอในการลงเล่น คอมเมนต์ต่อมา ค่อยย้ายมาลีกเวียดนามแล้วกันเบนเดวิสลงเล่นไทยลีกก่อนโชคดีครับ คอมเมนต์ต่อไปโชคดีนะเบนจามินจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาข่าวดีๆและข่าวดีจริงๆผู้เล่นคนนี้พร้อมที่จะเล่นฟุตบอลให้กับทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อไปหวังว่าเบนเดวิสจะสามารถเข้าร่วมกับสโมสรอินโดนีเซียได้ในอนาคตอินโดนีเซียคือสโมสรที่ดีที่สุด คอมเมนต์ต่อมาโชคดีเบนขอให้โชคดีกับสโมสรใหม่จากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อไปน่าเสียดายที่อายุยังน้อยคอมเมนต์ต่อมาฉันชอบแบบเขาเล่นฉันชอบเบนเขาเล่นได้ดีมากจริงๆจากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อไปเก่งเก่งเก่งแต่ยังแข็งแกร่งไม่พอคอมเมนต์ต่อมาถือเป็นข่าวดีนะคอมเมนต์ต่อไปขอให้คุณโชคดีเบนเดวิสคอมเมนต์ต่อมาคนนี้ยอดเยี่ยมจริงๆคอมเมนต์ต่อไปเขาคือผู้เล่นไทยที่ยอดเยี่ยมและคอมเมนต์สุดท้ายฉันรู้สึกชอบการเล่นของเบนเดวิส บางยีบอกโคราชปีนี้มีบิ๊กเซอร์ไพรส์โค้ชเควินใช้สไตล์อังกฤษเต็มสูบ บางยีนะครับวรวีมักกุดีอดีต member ฟีฟ่าและอดีตนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในฐานะท่านประธานบริหารสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้าเปิดเผยถึงการเตรียมทีมในช่วงปรีซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ไว้ว่า จากประสบการณ์ปีที่แล้วเราได้เห็นอะไรที่เป็นจุดที่เราต้องเติมเต็มให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นปีนี้เราได้เปลี่ยนแปลงอย่างมากผมค่อนข้างที่จะไม่อยากพูดด้วยเปอร์เซ็นต์ขนาดไหนแต่รับรองเลยว่านครราชสีมามาสด้าฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม จะเล่นอย่างสนุกเร้าใจแน่นอนสไตล์อังกฤษอดีต member ฟีฟ่ายังเปิดเผยถึงการเตรียมเปิดฤดูกาลในการเปิดบ้านรับมือกับแชมป์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันเสาร์นี้วันที่ สิบสาม สิงหาคมว่าเราต้องยอมรับความจริงที่ว่าเราเป็นรองเขาแต่ผมอยากจะเรียนด้วยความมั่นใจนะครับว่าเราเล่นกับบุรีรัมย์เราจะเล่นอย่างสนุกแน่นอนส่วนผลการแข่งขันจะออกมาอย่างไรก็ว่ากันไปแต่เรามั่นใจ แม้เราจะเป็นรองก็ตาม ที่ผมบอกว่า big surprise นั่นก็คืออยากให้ไปดูผลงานดูวิธีการเล่นที่เปลี่ยนแปลงไปมากในซีซั่นนี้ big surprise ก็คือการเล่นที่เปลี่ยนแปลงไปและเรื่องของผลการแข่งขันด้วยโค้ชเควินแบล็กเวลส์กุนซือใหญ่เขาเอาสไตล์อังกฤษมาแบบเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่มีการเดินเล่นอีกต่อไปแล้ว ก็เรียกได้ว่ารอชมนะฮะรอชมสำหรับบังยี ซาบาเปิดเผยยันพร้อมให้โอกาสแข้งช้างศึกยูสิบเก้าปีทุกรายในศึกชิงแชมป์อาเซียน ซาบาดอนนะครับบาโรกาเซียหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดยูสิบเก้าปียืนยันพร้อมให้โอกาสแข้งช้างศึกยูสิบเก้าปีทุกรายในศึกทันเนียครับ วันที่สี่สิงหาคมนะครับตามเวลาประเทศไทยสี่โมงตรงนะครับณห้องประชุมโรงแรมในนำนครโฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนามฝ่ายจัดการแข่งขันสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามจัดงานแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลทันเนียครับยูสิบเก้าปีสองพันยี่สิบสองโดยงานแถลงข่าวดังกล่าวครั้งนี้นำทัพมาโดยเฮดโค้ชของทั้งสี่ชาติโดยทีมชาติไทยได้ส่งซาบาดอร์บาโรโรกาเซียเข้าร่วมแถลงข่าวซึ่งในงานแถลงข่าวซาบาดอร์บาโรโรกาเซียหัวหน้าผู้ฝึกสอนทัพช้างศึกทีมชาติไทยยูสิบเก้าปีกล่าวว่าสำหรับการเตรียมทีมในครั้งนี้เรามีการเปลี่ยนแปลงนักเตะประมาณถึงเก้าคนครับและเราก็พร้อมที่จะให้โอกาสทุกคนในการทดสอบตัวเองในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้ซึ่งเป้าหมายหลักของเราก็คือการเตรียมทีมสำหรับการศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกซึ่งเหมือนกับทั้งสี่ทีมที่เข้าร่วมก็คือการได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายเรามีการเปลี่ยนแปลงจากการชิงแชมป์อาเซียนหลายคนและรายการนี้ก็เป็นบททดสอบที่ดีของเราก่อนทำศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่โอมานและเราหวังว่าเราจะยกระดับทีมขึ้นมาให้ดีขึ้นกว่าเดิม โดยโปรแกรมของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะครับในศึกสี่เส้าทันเนียครับมีดังนี้วันที่ห้าสิงหาคมนะครับตามเวลาประเทศไทย สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาทีมชาติมาเลเซียพบกับทีมชาติไทย ยูสิบเก้า ปีนะครับที่สนามบินเดืองวันที่เจ็ดสิงหาคมครับตามเวลาประเทศไทย สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาทีมชาติไทย ยูสิบเก้า ปีพบกับทีมชาติเมียนมาที่สนามบินเดืองและวันที่เก้าสิงหาคมตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาทีมชาติไทย ยูสิบเก้า ปีพบกับทีมชาติเวียดนามเจ้าภาพที่สนามบินเดืองนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะฮะสำหรับ ยูสิบเก้า ปี นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สี่สิงหาคม